ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับ นอกเหนือจากการดูแลตัวเองไม่ให้เป็นหวัดเป็นไข้อะไรแล้วเนี่ย
ครับ
สำหรับผู้สูงอายุสิ่งที่ต้องระวังโดยตลอดจนถึงวันนี้นะฮะหน้าฝนยิ่งมีปัจจัยเสี่ยงก็คือการพลัดตกหกล้มนะฮะของผู้สูงอายุนะฮะ
ครับ อืม
คือพอพอแก่ขอโทษ
ครับ
เออพูดนิดเดียวก็เจ็บนะฮะ
อายุเยอะขึ้นมา <chuckles>
<laughs> คือพออายุเยอะเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะไปไหนมาไหนเนี่ยมันยากมากเลยฮะแล้วมันเสี่ยงต่อการหกล้มทำไมถึงหกล้มบ่อยกันนะฮะผู้สูงอายุ
ครับ อืม
อันดับแรกครับปัจจัยคือมองไม่ชัด
ครับ
สายตาผิดปกตินะฮะทรงตัวก็ไม่ดี
อืม
ที่สำคัญฮะขาดการออกกำลังกาย
ครับ
นะฮะอันนี้เราก็จะมาบอกว่าปัญหาเหล่านี้มันแก้ได้นะครับด้วยการออกกำลังกายนั่นเองนะครับนอกจากนี้สิ่งแวดล้อมก็มีผลนะครับ
ครับ
พื้นลื่นแสงสว่างไม่พอของกีดขวางถ้าเกิดบ้านคุณเป็นแบบนี้นะฮะ
อืม
เลิกฮะ
เคลียร์เนาะ ต้องเคลียร์
เปิดไฟให้มันสว่างอย่าไปกลัวเปลืองไฟ
ครับ ครับ
อะไรที่มันขวางก็เอาออกซะนะครับอันไหนลื่นก็อย่าไปเหยียบนะครับอ้าวแต่ว่าเรื่องออกกำลังกายรองศาสตราจารย์ดรชาญชัยสุขสุวรรณผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกีฬามหาวิทยาลัยรังสิตนะครับออกมาบอกว่าผู้สูงอายุควรออกกำลังกาย
ครับ
การเดินการวิ่งสามารถทำได้ที่สนามหรือสวนสุขภาพที่มีอากาศปลอดโปร่งพื้นผิวเรียบเพื่อที่จะไม่ให้สะดุดหกล้มนะครับบางทีออกกำลังกายก็ต้องระวังล้ม
ครับ
ส่วนเรื่องของการขี่จักรยานก็ดีครับแต่คนที่ขี่เนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะครับขี่จักรยานสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเฉพาะผู้มีร่างกายแข็งแรงเพราะต้องควบคุมจักรยานและออกแรงมากกว่าปกติว่ายน้ำเดินในน้ำก็ทำได้
ครับ
สำหรับผู้ที่เป็นเรื่องของเอ่อช่วงล่างไม่แข็งแรงข้อเข่ากระดูกพรุนน้ำจะช่วยดูดซับแรงกระแทกช่วยเสริมความแข็งแรงนะครับมีวิธีการออกกำลังกายหลากหลายวิธีครับสิ่งที่สำคัญนะฮะบอกว่าผู้ที่มีโรคความดันโลหิตสูงไม่ควรเล่นกีฬายกน้ำหนัก
ครับ
และคนในครอบครัวควรอยู่ด้วยเป็นเพื่อนออกกำลังกายหนึ่งคนเพื่อความปลอดภัยในการป้องกันอุบัติเหตุที่เราคาดคิดไม่ถึงนะครับเพราะก็ขยับออกกำลังกายนะครับในฉบับผู้สูงอายุเพิ่มความแข็งแรงลดการพลัดตกหกล้มนะฮะอ่ะ
ครับ อืม ครับ ครับท่านใดที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่นะครับ ก็เนาะช่วยกัน นะครับ
เราด้วยฮะผมด้วยนะฮะคือ
<chuckles> โอ้ยังไม่ถึง
ไม่สูงก็ก็ก็ต้องเตรียมตัวแล้วนะครับ
<chuckles> แต่ก็เสี่ยงนะครับ
เออ
อืม
นะฮะคือล้มทีหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ
ถ้าล้มผิดท่าล้มผิดที่เนี่ยกระดูกก้นกบเนี่ยกระแทกพื้นหักปุ๊บเนี่ยมันจะนำไปสู่การเดินไม่ได้เดินไม่ได้เนี่ยก็ติดเตียง
อืม ครับ อืม ครับ
ติดเตียงปุ๊บไปห้องน้ำไม่ได้
อืม
ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
ครับ
นะฮะแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิต
อืม
นะฮะ